ทอดปลาช่อนแดดเดียวค่ะ เอาไว้กินกับข้าวต้ม เหลืองพอยังคะเนี่ย เอาเกรียมกว่านี้อีกสักหน่อยเนาะ อยากได้เกรียมๆหน่อย แค่นี้พอแล้วเนาะ เดี๋ยวจะขมไป เหลืองงามมากแล้วเนี่ย ข้าวต้ม ข้าวต้ม ข้าวต้มมาแล้ว ต้มข้นๆน่ะ กลัวไม่อิ่ม โอ้แต่จริงเติมได้นี่นะ ปลาช่อน อันนี้ผักเคียงหรือว่าเครื่องข้าวต้มของปาริดานะ ทำเยอะเลย เครื่องดื่มเย็นๆ กล้วย หอมทองไทย มาเด้อพี่น้อง นี่ข้าวต้มกับปาริดาเด้อ อุ่นกำลังดีละ โอ้ยยังฮ้อนอยู่จักหน่อยเลยนะ ฮ้อนอยู่จักหน่อยอยู่ โอ้ อร่อยมากๆ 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 พี่น้อง ปลาช่อนแดดเดียว แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มะนาวน้ำปลานิดนึงเพราะว่าปลาช่อนมันมีความเค็มเนาะ ใส่น้ำปลาอย่างระมัดระวัง น้ำตาลนิดนึง โอ้ แซ่บหลายแซ่บหลาย อร่อยมากๆอร่อยมากๆ ถ้าใครไม่มีปลาช่อนนะ ปาริดาว่าเอาไข่ดาวทำก็ได้นะ เนี่ย เนาะทำไข่ดาวกินกับข้าวต้มแล้วเราก็ยำ ผักเผือกเสียเนี่ย ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชมเดี๋ยวปาริดาก็จะรีบกินให้หมด อร่อยมากๆอร่อยมากๆถ้าใครไม่มีปลาช่อนนะลองเอาทำไข่ดาวอะไรก็ได้นะลองทำดูนะอร่อยมากๆอร่อยมากๆเจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.